คุณกำลังจะเข้าสู่เรื่องจริงที่โลกยังอธิบายไม่ได้ มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ บนเกาะอีสเตอร์กลางแปซิฟิก มีโมอาย รูปปั้นศิลาโบราณนับร้อย สูงได้ถึง สิบ เมตร หนักหลายสิบตัน ชาว Rapa Nui เล่าว่า โมอายเดินจากเหมืองหินราโนราราคุ ไปยังแท่นบูชาริมทะเล วิทยาศาสตร์จึงลองพิสูจน์ นักโบราณคดีทำการทดลองใช้เชือกสามเส้น โยกซ้ายขวา ให้โมอายเอนแกว่งยกทีละข้าง คล้ายก้าวเดิน ผลคือรูปปั้นเคลื่อนที่ได้จริง ช้า แต่ไปได้ไกล โดยไม่ต้องใช้ล้อหรือราง บางแท่นบูชายังพบหมวกหินแดงภูกาโอ และดวงตาหินปะการังที่ทำให้โมอายดูมีชีวิต หันหน้าเข้าหาหมู่บ้าน ราวกับคุ้มครองผู้คน และเหมือนมีพลังลี้ลับที่ทำให้หินมีจิตวิญญาณ แล้วคุณล่ะ คิดว่าโมอายเดินมาจริง หรือมนุษย์โบราณเพียงใช้เทคนิคอัจฉริยะที่เราเพิ่งเข้าใจวันนี้